สวัสดีค่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ก็จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้เนาะก็ใต้คลิปมีให้เช็ค แล้วก็ดูดวงส่วนตัวก็ใต้คลิปเช่นกันนะคะ คลิปนี้เป็นความรัก ของคนโสดนะ ชาวธาตุลมเดี๋ยวเรามาดูครึ่งเดือนแรกสิงหาคมกันหน่อย อัปเดตความโสดของคุณหน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณเองนะคะมันมีความ ความอึดอัดใจ ความเจ็บปวด ความเครียด หรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันยังฝังใจอยู่ ในในเรื่องราวเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การคุย การแชท หรือการสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะต้องบอกเลยว่าในครึ่งเดือนนี้คุณคุณค่อนข้างลำบากใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ต่อให้มีใครเข้ามาสนใจคุณ แต่ตัวคุณเองมีความปิดกั้น มีการบล็อกความรู้สึก และมีความเกลี้ยกล่อมในความรู้สึก เพราะตัวคุณเองอ่ะไม่อยากคบใคร ไม่อยากคุยกับใครแล้วเสียเวลามากหน้าหลายตา คือมันมีคนสนใจคุณเยอะนะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคนเหล่านั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่คู่แท้ ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ ถ้าไม่ซื่อสัตย์น่ะ อย่ามาคุยเลย เสียอารมณ์ เสียความรู้สึก เสียเวลาเปล่าๆ คุณไม่อยากที่จะต้องมานั่งศึกษาใครใหม่ๆ คุณต้องการคนที่เป็นเนื้อคู่ บวกกับตัวคุณเองอ่ะ ลึกๆในใจอ่ะ คุณรอใครบางคนหรือเปล่า คุณรอใครบางคนให้กลับเข้ามาหรือเปล่า คนคนนั้นอาจจะเป็นเอ่อ puppy love first love รักแรกพบ รักต่างวัย รักสมัยเรียน รักในความทรงจำอันงดงามของคุณหรือเปล่า เพราะแนวโน้มดูแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าจะแยกย้าย ย้ายที่เรียน ย้ายทำงาน หรือจบกันไปในในตอนนั้นคำว่าจบเนี่ยไม่ได้บอกว่าจบไม่สวย แต่หมายความว่าแยกย้ายไปทำภารกิจน่ะนะคะ คุณยังมีความทรงจำและคิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ คุณยังแอบรอคอยคนคนนี้อยากให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนก็ตาม คุณมีคนในใจเอาอย่างนี้ละกัน ต้องบอกเลยว่าในครึ่งเดือนนี้ถ้าสมมติว่า เอ่อ คุณอาจจะ ยุ่งกับภารกิจ แต่ในครึ่งเดือนนี้คุณจะมีแวบคิดถึงคนคนนี้ คนสำคัญในหัวใจคุณหนึ่งคนในอดีต นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า แล้ว คุณจะได้เผชิญอะไร จะได้เรียนรู้ จะได้พบเจออะไร มันมีการพบเจอ มีการ take action มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ คนคนนี้เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เป็นนักลงมือทำ พูดไหมพูดด้วย ลงมือทำไหม ลงมือทำด้วยนะคะ เป็นคนเก่าๆที่จะกำลังจะกลับเข้ามา เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะว่า ใช่คนในใจหรือเปล่า ใช่หนึ่งเดียวในใจคนนั้นหรือเปล่านะคะ อ่า มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิก มีนธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุลมอ่ะไม่เท่าไหร่ ธาตุไฟโดดเด่นค่ะเมษสิงห์ธนู ต้องบอกว่าโดดเด่นนะเป็นเมษสิงห์ธนู แล้วก็พฤษภกันมังกรส่วนธาตุน้ำกับธาตุลมไม่เท่าไหร่ มีการกลับเข้ามาแน่นอนคนคนนี้ค่ะเป็นคนเก่าๆทีเนี้ย แต่ละคนแต้มบุญไม่เท่ากันเนาะ พื้นดวงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการดูดวงภาพรวม ในตอนนี้คนเก่าๆของชาวธาตุลมบางคนอาจจะได้คนในใจ และบางคนอาจจะได้คนที่ไม่คาดคิดว่าจะกลับมา คนคนนี้ถามเรื่องราวของคุณจากเพื่อนจากสังคม แบบ ต่อเนื่องมากสืบสืบเรื่องของคุณมากแล้วก็ส่องโซเชียลคุณหนักมาก หาโอกาสหาช่องทางจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับเข้ามาทำอะไรกลับเข้ามาเพื่อเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสใหม่ๆเดี๋ยวดูซิว่า มาแล้วดีไหมอะนะถ้ามาแล้วดีไหมแล้วมันจะยังไงนะคะ ยิ่งถ้าเขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเนาะแล้วเขาส่องโซเชียลก่อนแล้วก็สืบสาวเรื่องราวของคุณกับเพื่อนกับคนรู้จักกับคนกลางกับพ่อสื่อแม่ชักอาจารย์มองดูว่ามามีโอกาส มีโอกาสดี แต่ต้อง ให้เวลาพิสูจน์ อยู่พอสมควรคนคนนี้จะยอมหยุดอยู่ที่คุณ ถ้าที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณกับเขาจะแยกย้ายกันด้วยลักษณะใดก็ตามนะคะคนคนนี้ได้ไปเรียนรู้ได้ไปใช้วิบากกรรมได้ไปเจอสิ่งที่ไม่ควรเจอเป็น ไปเจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์หรืออะไรก็ตาม จนณวันนี้ถึงเวลาเนี้ย ต้องการเพียงคุณคนเดียวคุณคนเดียวเท่านั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต่อให้มีคนอื่นที่แบบคิดว่าโปรไฟล์ดีมานำเสนอมามาสานสัมพันธ์มามอบรักเขาไม่เอาแล้วค่ะ เขาต้องการคุณคนเดียวขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่หยุดอยู่ที่คุณค่ะ สยบอยู่ที่คุณอยู่ที่แขนนี้ของคุณบินได้มีอิสระแต่ไม่บินแล้วไม่ไปแล้วหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเป็นเหรียญให้คุณมาคว้าแล้วหรือคุณเป็นเหรียญที่มีค่าให้เขามาคว้า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนี้บอกได้เลยว่าสู้ขาดใจค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาการเป็นนักสู้มาพิชิตใจคุณกำลังจะเกิดขึ้นถามว่าดีไหม คือเขาตั้งใจดีอะตั้งใจหยุดอยู่ที่คุณอะแล้วก็ยอมที่จะเป็นคนของคุณ นะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้คุณสับสนไม่ทำให้คุณลำบากใจไม่ทำคือเขาตัดคุณไม่ได้เอาอย่างนี้ละกันยังไงเขาก็ เขาก็ต้องการคุณน่ะยังไงขอเริ่มต้นถามว่ามันดีไหมเขาตั้งใจดีแหละแต่อยู่ที่คุณแหละว่าคุณพอใจหรือเปล่าถูกไหมคะ ทีเนี้ย ในลักษณะเนี้ยคุณต้องต้องใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ จริงอยู่ว่าเอา ก็ในเมื่อเขาตั้งใจดี แล้วทำไมเราไม่รับไว้เลย มนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เราคงยังจะต้องเรียนรู้กัน ยิ่งอยู่กันคนละที่ ถึงจะรู้จักกันมาก่อนก็ตาม คนเรามันผ่านประสบการณ์ที่ที่หลากหลายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่า เอ่อ ข้อควรระวังของคนคนนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ เขาเป็นคนรักอิสระ เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรตามใจ นิสัยบางอย่างยังอยู่นะ ไอ้ประเภทที่ว่าทำอะไรตามอารมณ์ตามใจชอบเขา ความบันเทิงความสำราญอะไรบางอย่างยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องปรับจูนนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นไปได้ว่าจริงอยู่นะคะว่าตัวเขาเองอะค่ะ ตัวเขาเองอะเหมือนไม่ปฏิเสธคนอื่นแล้วก็ตาม แต่ด้วยอะไรก็ตามอะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาอยู่ดี ทีเนี้ยคุณอาจจะลำบากใจหรือเปล่า คุณจะหนักใจกับความเจ้าเสน่ห์ของเขาไหม เพราะเขาอาจจะเป็นคน friendly โอเค เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้รับใครเข้ามาเป็นคนสำคัญในหัวใจแล้วมีแต่คุณ แต่อย่างที่บอก คนเจ้าเสน่ห์ก็มีแต่คนอยากเข้าหานะ ข้อควรระวัง ความน้อยใจ ความนอย ความไม่มั่นใจ ความไม่เชื่อใจ ความคลุมเครือในความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าสรุปแล้วจะรับไว้ดีหรือรับไว้ไม่ดีกันแน่เนี่ยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณไม่ต้องการอีกแล้ว อย่างที่บอกคุณต้องการเนื้อคู่ นะคะ เนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่ที่ส่งเสริมที่เกื้อกูล ทีนี้เนี่ยในเคสบางคนบางท่านน่ะ มันมีหลายพลังงานเนาะ บางคนบางท่านอาจจะอยู่ในภาวะที่ เขาเองกลับมาหาคุณ มาเริ่มต้นกับคุณ มาขอโอกาสคุณ ในขณะเดียวกันก็มีคนอื่นมาขอโอกาสเขา มันก็เลยกลายเป็นอีลุงตุงนางอีกนะคะ พลังงานอีลุงตุงนาง แต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะทำผิด หรือนอกใจนะ บอกไว้ก่อนนะ พิจารณาตามจริง เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโดนจัดสรร มันจะพัฒนา มันจะสานสัมพันธ์ มันจะ มันจะก้าวข้ามผ่านไปได้เอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้คุณมีสติ อย่าให้อารมณ์นำพาคำพูดไม่ดีไม่ดีออกมานะคะ ถ้าไม่สบายใจไม่เชื่อถือ ก็พูดกันดีๆ ถามกันตรงๆนะคะ ไปเลยนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคุณเองอ่ะไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเห็นไม่หมด นะคะ แต่ว่าท่านไหนที่ได้คน ได้คนที่เป็นคนในใจที่รอคอยเนี่ยนะคะ มันก็จะอิ่มเอมหน่อย แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่คาดคิดว่าจะกลับมา แล้วคุณต้องมาศึกษา ต้องมาพิสูจน์อะไรเงี้ย คุณอาจจะคลางแคลงใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม อยากจะบอกว่าเขานะแอบมองแอบส่องแอบ ใดๆคุณหนักมาก มองมานานสักพักนึงแล้วส่องแล้วส่องอีกว่าคุณมีใครหรือยัง ส่องแล้วส่องอีกว่าคุณโสดไหม คุณนึกถึงเขาไหม หรือแม้กระทั่งว่าคุณโพสต์อะไรที่มันเกี่ยวกับเขาบ้างไหมนะคะ ส่องมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งส่องยิ่งใช่ ยิ่งส่องยิ่งรู้สึกว่าคุณคือรักที่ใช่เพียงหนึ่งเดียว นะคะ แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่า คุณคือรักแท้รักเดียวในใจ ไม่ว่านานเท่าไหร่ ไม่ว่าผ่านอะไรมา ก็มีเพียงคุณและเป็นคุณเท่านั้น ที่เขาอยากจะเริ่มต้น อยากจะสานสัมพันธ์ อยากจะมอบหัวใจให้นะคะ ที่ผ่านมายอมรับว่าตัวเขาเองอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจเนาะ อาจจะเคยไม่เข้าใจกัน หรือเขาเองอาจจะไปฟังคนอื่นมากไป คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ คนอื่นเสี่ยมสอน คนอื่นอะไรก็ไม่รู้ ประเดประดังเข้ามาในตอนนั้น เขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นวุฒิภาวะเขาอาจจะไม่สูง สติอาจจะมีน้อยนะคะ ใจไม่หนักแน่น แต่เขายอมรับผิดนะคะ ยอมรับในความผิดพลาดตรงนั้น และนับจากนี้ไปเขาจะมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น และเขาอยากจะบอกว่าเขาโสดนะ เขาไม่มีใคร เขาอาจจะโสดจะไม่ก็ได้นะคะ เขาจะ confirm ว่าเขาไม่มีใครแน่นอน เขายืนยันนะคะ แต่คุณต้องไปพิสูจน์ดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ เราก็ต้องดูความเป็นจริงนะ และเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเองอะยึดมั่นในความถูกต้อง ต้องการ commitment ต้องการมั่นหมาย ต้องการแต่งงาน ต้องการให้ผู้ใหญ่รับรู้นะคะ ต้องการแต่งงานมีความ งานมงคลนะคะ เอาอย่างนี้ละกัน ต้องการมีงานมงคลงานวิวาห์หรืออะไรก็ตามที่เขาต้องการจะมีนะคะ กับคุณเท่านั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่าแล้ว เมื่อเขาบอกแล้วเนี่ยนะคะ เราขอดู บทสรุปหน่อยซิว่า มันจะออกมารูปแบบไหน บทสรุปเนี่ยนะคะ คุณจะใช้สมองมากกว่าใช้หัวใจ สติสตังคุณครบมาก พร้อมค่ะ คุณพร้อมจะตัดสินอย่างเป็นธรรม คือต้องบอกว่าในครั้งเนี้ย คุณมองเขาทะลุมาก คุณอ่านเกมขาด คุณถือไพ่เหนือกว่า เพราะอะไร คุณมีจุดยืนค่ะ เพราะคุณต้องการเนื้อคู่ คุณไม่ต้องการคนคุยไปวันๆ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้สนุกกับการที่แบบ เสียเวลา ถูกต้องไหมคะ คุณจะรู้สึกว่า ถ้าใช่ อ่ะ ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็บายบาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ บทสรุปต้องบอกเลยว่า คุณคือผู้เลือก แล้วเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยนะคะ ได้ คุณจะเป็นคนที่กระตุ้นให้เขาอยากเป็นคนดีมากขึ้น เขาเองรู้สึกได้ว่าการมา การกลับมาหรือเข้ามาในชีวิตของคุณครั้งเนี้ย มันทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่ใช่กว่าที่เคยเป็น เป็นคนที่ใช่กว่าที่เขาคิดไว้นะคะ อยากเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ มีโอกาสสมหวัง แต่ว่ามีโอกาส แต่ว่าอยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับท่านใดก็ตามที่อยากที่จะ คือชินกับความโสดอะอย่างเช่นตัวคุณเองชินกับความโสด ชินกับความคุ้นเคย ขี้เกียจคุย อยากทำอะไรทำ อยากทำงานเลิกดึก อยากทำอะไรส่วนตัว อยากไปไหนทำอะไรคนเดียวนะ ได้ไหมได้ มันจะมีบางคนบางท่านในพลังงานตรงนี้เลือกที่จะ อยู่คนเดียว แล้วก็อ่ะเขาจะพิสูจน์ก็พิสูจน์ไป คุณก็จะทำอะไรของคุณ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ทุกข์ร้อนเหมือนที่ผ่านมา ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเอง energy มันออร่ามาเต็ม อยู่คนเดียว หล่อสวยโสด รวยๆได้ หรือ เมื่อเขาพิสูจน์แล้ว แล้วคุณ พอใจ แล้วเลือกเขา ก็ย่อมได้เช่นกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะ เขาเองอ่ะจะพยายามปักธง ชัยชนะที่หัวใจคุณให้ได้ อาจารย์เชื่อว่าเขาทำได้ แต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะสมหวังนะ มันต้องดูเป็นคนๆไปเนาะ เออ นะ ท้ายที่สุดยังไงคะ มีโอกาสได้ปรับจูนเข้าหากันให้โอกาสให้อภัย ให้ ให้ความจริงใจต่อกัน อาจารย์มีความรู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณเจอในเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามในความสัมพันธ์เก่าก่อนที่ผ่านมาเนี่ยที่เจ็บจี๊ดๆเนี่ยนะคะแล้วคุณก็ฝังใจอ่ะและตัวเขาเองก็รู้ว่าผิดน่ะนะคะ ครั้งเนี้ยโสดเจอโสดไม่เจอไม่หรือโสดเจอไม่ไม่เจอโสด single mom single dad เจอกัน มันแต่เพียงแต่ให้ระวังว่ามันมีคนเจ้าเสน่ห์อยู่ในนี้อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้แต่จะเป็นเขามากกว่า นะเขาเองอาจจะด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยอุปนิสัยหรือด้วยอะไรก็ตาม มันก็อาจจะมีคนเข้ามาหว่านเสน่ห์ให้เขาแต่เขาตั้งใจแล้วว่าเขาไม่สน no สน no care คนอื่นเขาแคร์คนคนเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันหน่อยจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณนะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์อะเวลาคุณเจอใครเนาะ มัน มันไปต่อไม่ได้อะมันเหมือนไม้กระดกอะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็อยู่ที่เดิมคุณยังไม่เจอคนที่ใช่คุณยังไม่เจอเนื้อคู่ถูกไหมคะมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้คาดหวังกับคน ทั่วไปที่ผ่านมาแล้วผ่านไปคุณต้องการเนื้อคู่อย่างที่บอก ทีนี้เนี่ยตัวคุณเองยังมีแผลใจยังเจ็บอยู่นะบางคนบางท่านน่ะยังฝังใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเพราะบางทีมันอาจจะเจอสิ่งที่มันไม่ไม่สบายใจซ้ำๆคนคนไม่จริงใจซ้ำๆแล้วมันทำให้จริงๆคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ memory มันหรอกแต่มันเหมือนแบบฝุ่นอ่ะ มันมันทับกันทับกันทับกันจนมันเยอะขึ้นหนาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปลดปล่อยมันออกนะคะปลดปล่อยออกนะมันล้างแล้วก็ความสุขความสำเร็จกำลังจะเข้ามาจริงๆการที่คุณมีจุดยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครมากนัก คุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสุขความสำเร็จมีคุณค่าแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ความสุขความสำเร็จที่คนคนนี้จะมาพิสูจน์เนี่ย มันก็มาอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะรับไว้ไหมนะคะ อ่า นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองอ่ะ บ่อยครั้งที่คุณมีความรู้สึกว่าจิตใจมันซึมเศร้า คุณเองนะคะ ถ้าไม่สบายใจ ที่ปรึกษานักโหราศาสตร์หมอดูหรือท่านใดก็ตามที่คุณมีความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขามีความเป็นธรรม เขามีความบริสุทธิ์ใจกับคุณ ก็ลองปรึกษาพูดคุยดู หรือแม้กระทั่งว่ากับคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะ คุณลองสืบประวัติเขาก่อน ไปถามเพื่อน ถามผู้ใหญ่ ถามคนรู้จักให้มั่นใจก่อนก็ได้ว่า การที่เขากลับเข้ามาครั้งเนี้ย เขาจริงใจขนาดไหนนะคะ คือดูฟังดูเป็นแนวทาง ไปถามหรือไปพูดคุยหรือรู้เพื่อรู้นะคะ เพราะท้ายที่สุดคนที่ตัดสินใจคือคุณอะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ มันมีอะไรที่ต้องระวังจากวันอยากให้คุณระวังอะไรอีกไหมหรือ confirm คุณยังต้องมีคนช่วย อาจจะต้องมีเพื่อน มีที่ปรึกษา มีนักโหราศาสตร์ มี consult ต่างๆนะคะ ให้คำแนะนำ คือจริงๆอ่ะเวลาที่เราดูดวงหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราหยิบมาใช้ในสิ่งที่มันตรงกับชีวิตเรา ที่มันเป็นประโยชน์ มันอาจจะไม่ตรงทั้งหมด หรือเวลาคุณไปดูดวงไปปรึกษาเนี่ย เอาความจริงตรงนั้นมาใช้นะคะ มันจะดีกว่า อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเดินถูกทางตัดสินใจได้ตรงทางมากขึ้นนะคะ สุดท้าย ท้ายที่สุดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ดีมากดีน้อย ดีช้าดีเร็ว แล้วแต่แต่ละคู่ แต่ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณยึดมั่นใน จุดยืน อันทรงพลังของคุณว่าคุณต้องการเนื้อคู่ แล้วดึงดูดเนื้อคู่ คนที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ ถ้ามันจะใช่ มันก็ใช่ทั้งนั้น นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยู่ที่ว่าเขาดีจริงไหม เขาใช่คนที่รักเรา อย่างแท้จริง ใช่คนที่เกื้อกูลเราไหม อาจารย์จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ มัน มันเป็นไปได้หมดนะคะ เพราะนี่คือดวงภาพรวม อย่าไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นแนวทาง ถ้าตรงก็นำไปปรับใช้ แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ดู ดูเพื่อรู้นะคะ เหมือนเราได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนาะ มันอาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อาจารย์พูดไป คุณก็เอาไปปรับใช้ในเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ได้ หรือเรื่องของการคบหาเพื่อนร่วมงานคนก็ได้ ทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดนะคะ อยู่ที่เราใช้ โอเคนะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยเนาะว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อาจารย์ขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ส่วนท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องนะคะ โดเนทเข้ามาในปุ่ม Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นกัน ส่วนท่านใดต้องการให้อาจารย์สื่อจิตดูดวงส่วนตัวเป็นละเอียดเฉพาะบุคคลนะคะ ก็ รายละเอียดใต้คลิปเนาะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมา อาจารย์มีอาชีพดูดวงอาชีพเดียวนะคะ ตั้งใจดู ตั้งใจทำมาเป็นสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง คำปรึกษาต่างๆ จะมาจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เซนส์การปฏิบัติ นะคะ แล้วก็ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทุกอย่าง จะบอกความจริงคุณทั้งหมด หลังจากนั้นคุณก็ใช้วิจารณญาณเอาในการตัดสินใจชีวิตของคุณนะ ก็ขอให้โชคดี เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ